ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เหลยส่งหลินหัวเราะแล้วกล่าวทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณพี่ใหญ่เฉินเพราะเม็ดยาสร้างรากฐานที่ท่านให้กับพวกข้าพวกข้าถึงสามารถทะลวงขอบเขตนักสู้แท้จริงได้พวกข้าขอบคุณท่านยิ่งนักเหลียนหมิงตงกล่าวพี่ใหญ่เฉิน แค่คำขอบคุณของพวกข้าคงไม่พอกับความใจกว้างของท่านในอนาคตหากท่านต้องการให้พวกข้าช่วยไม่ว่าอะไรก็ขอให้บอกมาเหลยจงกล่าวพลางหัวเราะโง่โง่ข้ามันไม่มีสมองจะมีก็แต่กำลังในอนาคต ข้าต้องตอบแทนพี่ใหญ่เฉินแน่วินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆต่างนับถือวิธีการของเฉินเซี่ยงเหลียนหมิงตงเหลยสงหลินและเหลยจงต่างก็บรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงทั้งให้ความเคารพนับถือเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก ส่วนคนอื่นๆที่มีผู้ติดตามมากมายคนเหล่านั้นก็เป็นเพียงนักสู้ระดับสิบขอบเขตนักสู้แท้จริงซึ่งแม้จะมีจำนวนมากแต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงหนึ่งคนเฉินเซี่ยงหัวเราะร่าพลางกล่าวถาม พวกเจ้าใช้เม็ดยาสร้างรากฐานไปเท่าไหร่หนึ่งเม็ดทั้งสามตอบโดยพร้อมเพรียงกันจากสิ่งที่เห็นล้วนชัดเจนว่าศักยภาพของพวกเขามีมากมายขนาดไหน ก่อนหน้านี้พวกเขาต่างติดที่ขอขวดในขอบเขตนักสู้แท้จริงซึ่งหากพวกเขาบ่มเพาะโดยไม่พึ่งพาเม็ดยาสร้างรากฐานประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีพวกเขาย่อมทะลวงขอบเขตนักสู้แท้จริงได้อย่างแน่นอนพวกเจ้าทุกคนอยู่ที่นี่นิ่ง ท่านประมุขบอกข้าให้มาหาพวกเจ้า เห่าตงชิงเดินเข้ามาเหลียนหมิงตงและพี่น้องเหลยเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตนักสู้แท้จริงได้ประมาณ สองถึงสาม วันซึ่งพวกเขาได้ไปพบกับหูไคหมิงและประมุขนิกายแล้ว ด้วยการที่พวกเขาทั้งสามคนเพิ่งจะบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงการที่ต้องเดินทางไปยังดินแดนนรกร้างทางใต้นับเป็นเรื่องอันตรายสำหรับพวกเขาอย่างมาก แต่เฉินเซี่ยงย่อมไม่ต้องการให้ทั้งสามต้องไปเสี่ยงชีวิตกับเหล่านักสู้ฝ่ายปีศาจแน่การเดินทางไปยังดินแดนนรกร้างทางใต้ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันหรือประลองเพราะฉะนั้นทั้งสามจึงต้องการเดินทางไปที่นั่น แต่การที่ต้องไปที่นั่นย่อมสามารถหาที่ปลอดภัยและซ่อนตัวเพื่อเอาชีวิตรอดได้เพราะหากฝ่ายใดที่มีคนรอดชีวิตมากกว่าย่อมเป็นฝ่ายชนะดังนั้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการเอาชีวิตรอดและห้ามถูกสังหาร ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมนิกายฝ่ายปีศาจถึงอยากไปที่นั่นนักในสวนส่วนตัวของวูคามิ่งตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมดสิบคนซึ่งรวมเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆด้วยที่นั่นเฉินเซี่ยงเห็นวูเชี่ยนเชี่ยนประมุขนิกายและเหล่าผู้อาวุโสอีกหลายคนโอ้พวกเจ้าทุกคนอยู่ที่นี่ การเดินทางครั้งนี้นับว่าอันตรายกับพวกเจ้ามากโดยเฉพาะกับพวกเจ้าที่เพิ่งบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงกู่ตงเฉินถอนหายใจผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวขึ้นงั้นให้ข้าไปพาไอ้พวกตาขาวพวกนั้นมาที่นี่ไหมล่ะ หากนักสู้ระดับห้าขอบเขตนักสู้แท้จริงไปด้วยกันทั้งหมดสิบคนย่อมทำให้ทรงพลังขึ้นมากกู่ตงเฉินส่ายหัวไม่จำเป็นนิกายอื่นๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องส่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกมันไป นิกายฝ่ายปีศาจเองก็เช่นเดียวพวกเราทุกคนต่างรู้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นนิกายฝ่ายปีศาจที่เป็นผู้เสนอขึ้นทั้งเรื่องเวลาและสถานที่ล้วนขึ้นอยู่กับพวกมันเป็นผู้กำหนดอีกอย่าง จุดประสงค์ของการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อประลองความแข็งแกร่งแต่เป็นการประลองว่าจะอยู่รอดได้นานกว่ากันหวูไคหมิงพยักหน้าแล้วกล่าวหากวัดกันที่ความแข็งแกร่ง ไอ้พวกศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจย่อมด้อยกว่าพวกเราไม่อย่างนั้นพวกมันคงไม่มาก่อเรื่องก่อราวเช่นนี้ พวกมันเลือกเทือกเขาบริเวณดินแดนนรกร้างทางใต้เป็นสถานที่แข่งขันที่พวกมันเลือกสถานที่แห่งนั้นอาจเป็นเพราะความสามารถของพวกมันเข้ากับที่นั่นได้ดีกว่าทั้งยังสามารถใช้ประโยชน์จากภัยอันตรายต่างๆเพื่อซุ่มโจมตีพวกเราได้เฉินเซี่ยงเห็นด้วยกับวูคามิงใช่บางทีพวกมันอาจจะไม่ต้องลงมือผู้คนฝ่ายเราที่ถูกส่งไปย่อมตกตายลงที่นั่น หากทักษะการเอาชีวิตรอดของพวกมันดีกว่าพวกเราจนทำให้มันอยู่รอดถึงวันสุดท้ายได้พวกมันย่อมได้รับชัยชนะไปครอง ด้วยวิธีนี้พวกมันสามารถอดทนรอให้นักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงตกตายไปซึ่งนับเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับพวกมันในการเอาชนะคนที่แข็งแกร่งกว่ากูตงเฉินกล่าวยังไงซะพวกเราย่อมต้องไปที่นั่น จงอย่าคิดว่าพวกเจ้าจะต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับศัตรูเพียงลำพัง หากพวกเจ้าร่วมมือกันย่อมสามารถโค่นพวกมันได้ เพียงแต่พวกเจ้าต้องระวังกับดักที่พวกมันเตรียมไว้ให้ดี ในหมู่นิกายฝ่ายธรรมะ นิกายยอดนักสู้เราถือว่าส่งนักสู้ไปมากที่สุดนิกายเช่าหวู่และนิกายนักสู้แท้จริงส่งศิษย์ไปเพียงแค่สี่คนดันเซี่ยงเถาหยวนและจักรวรรดิเฉินปิงเทียนส่งศิษย์ไปเจ็ดคนส่วนเกาะบงกฎ หุบเขาเหมันและนิกายกระบี่ลึกล้ำจะส่งศิษย์ของตนไปเพียงหกคนเท่านั้น วูไคหมิงกล่าว พวกเราจะส่งคนไปสิบคนให้ทุกคนทำงานร่วมกันเป็นทีม เพียงแต่ให้เฉินเซี่ยงแยกออกจากทุกคนเพราะเขาเป็นตัวสร้างปัญหา อีกอย่างเขามีค่าหัวกว่า สิบห้า ล้านผลึกศิลาซึ่งไม่ว่าจะเป็นนิกายฝ่ายธรรมะหรือนิกายฝ่ายปีศาจต่างก็หมายหัวเขาอยู่ มุมปากของเฉินเซี่ยงขดขึ้นเล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่วูไคหมิงและคนอื่นตัดสินใจคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเพราะหากเฉินเซี่ยงยังอยู่รวมกันคนอื่นๆอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมก็เป็นได้ วินเสี่ยวเตาเหลยส่งหลินและคนอื่นๆต่างรู้สึกไม่เต็มใจกับคำสั่งของวูคามิง ทุกๆคนต่างนับถือเฉินเซี่ยงและยังปรารถนาที่จะท่องไปทั่วทั้งโลกพร้อมกับเขา แต่ถึงอย่างนั้น คำกล่าวของกู่ตงเฉินก็ไม่อาจเพิกเฉยได้ เฉินเซี่ยงให้เจ้าลงมือเพียงลำพังตัวเจ้ามีทั้งปีกแห่งหงเพลิงทั้งยังมีประสบการณ์การต่อสู้โชกโชนที่สำคัญเจ้ายังเคยสังหารผู้คนที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าตั้งมากมาย ภารกิจของเจ้าคือไล่ล่าสังหารศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจและช่วยเหลือศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะ หากศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะถูกจู่โจมเจ้าต้องเข้าช่วยเหลือพวกเขา ส่วนพวกเจ้าเก้าคนที่เหลือให้อยู่ด้วยกันห้ามแยกจากกันเป็นอันขาด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงอีกสามเดือนข้างหน้าพวกข้าจะฝึกฝนวิธีการประสานงานให้กับพวกเจ้า กู่ตงเฉินกล่าวจู่ๆเฉินเซี่ยงก็นึกขึ้นว่าจักรวรรดิเฉินปิงเทียนและหุบเขาเหมันจะส่งสู้เซียนเซียนและเหลิงยู่หลานไปด้วยหรือไม่ พวกนางทั้งสองคนค่อนข้างทรงพลังทั้งยังหมั่นบ่มเพาะความแข็งแกร่งของตนอย่างต่อเนื่อง เมื่อนึกถึงเรื่องนั้นก็ทำเฉินเซี่ยงรู้สึกขัดแย้งอยู่ภายในใจ หากพวกนางถูกส่งไปที่นั่น เขาย่อมรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ต้องกังวลเป็นอย่างมากด้วยเพราะที่นั่นพวกนางจะได้พบกับอันตราย หลังจากเขาขบคิดชั่วครู่เขาจึงรู้สึกว่าย่อมเป็นเรื่องดีกว่าถ้าพวกนางไม่ไปที่นั่นเพราะที่นั่นมันอันตรายจนเกินไป แต่เขาก็ทำได้เพียงภาวนาว่าอย่าให้หลิวเมิ่งเอ๋อส่งพวกนางไป ดีงั้นตอนนี้พวกเจ้าก็ตามผู้อาวุโสเหลาไปยังสถานที่ฝึกลับเฉินเซี่ยงเจ้าอยู่ก่อนพวกข้ามีบางเรื่องต้องบอกเจ้า กู่ตงเฉินกล่าว วินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆเดินตามชายชราหลังค่อมออกไปเมื่อทั้งหมดจากไปแล้วหวูไคหมิงจึงกล่าวขึ้นอาจารย์อาจู่จู่ท่านหานักสู้ที่เพิ่งบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงทั้งสามคนนี้ได้ยังไง หากพวกเขาเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็ไม่ต่างกับการที่ท่านสังหารพวกเขา มันน่าเสียดายเพราะทั้งสามคนนั้นนับว่ามีรากฐานที่ดีมาก อาจารย์อาน่าจะเป็นคนมอบเม็ดยาสร้างรากฐานให้กับพวกเขา ผู้อาวุโสเม็ดยาที่ยืนอยู่ข้างๆกล่าวขึ้นทั้งหวูไคหมิงและกู่ตงเฉินไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงมีเม็ดยาสร้างรากฐานมากมายทั้งยังไม่รู้อีกว่าเฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้ หากเรื่องที่เฉินเซี่ยงมีเม็ดยาสร้างรากฐานในครอบมากมายกระจายออกไปย่อมทำให้สั่นสะเทือนไปทั่วเฉินหวูแผ่นดินใหญ่แน่จู่ๆหวูไคหมิงและกู่ตงเฉินต่างคิดว่าเฉินเซี่ยงกำลังสร้างกองกำลังเป็นของตัวเอง ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเฉินเซี่ยงหัวเราะแล้วกล่าวข้าจะไม่ปิดบังพวกเจ้าอาจารย์อาของพวกเจ้ารู้วิธีการสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานหากพวกเจ้าต้องการข้าจะขายให้พวกเจ้าถูกๆก็แค่ครึ่งล้านผลึกต่อหนึ่ง เม็ดหากพวกเจ้าต้องการก็ขอแค่เอ่ยปากอะไรนะกู่ตงเฉินตะโกนขึ้นด้วยความตกใจเขาประหลาดใจอย่างมากที่เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้ อูคามิ่งเองก็จ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความสงสัยถึงเขาและกู่ตงเฉินจะไม่รู้วิธีการสกัดกลั่นเม็ดยาแต่ทั้งสองย่อมรู้ดีว่าเม็ดยาสร้างรากฐานนั้นสกัดกลั่นได้ยากขนาดไหนและที่สำคัญ ต้องมีสมุนไพรให้นักปรุงยาได้ใช้สกัดกลั่นจำนวนมากด้วยเป็นเรื่องจริงผู้อาวุโสเม็ดยาแค่นเสียงเย็นชาแต่ในใจของนางกลับแอบหัวเราะนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังวางแผนโกงผลึกศิลากับกู่ตงเฉินและหวูคามิ่ง และนางยังรู้ว่าสำหรับเฉินเซี่ยงแล้วเม็ดยาสร้างรากฐานไม่นับว่าสำคัญอันใด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ